สวัสดีครับ วันนี้พามาดูน้องแมวกันครับ น้องแมวมาสองตัว ผมจำได้ไหมครับ ตอนแรกที่ผมมาลงตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆที่มันคลอดคลอดลูกออกมาแล้วแม่มัน แม่มันทำร่วงร่วงแล้วก็ ก็ไปเก็บมามันเลี้ยงไว้ครับ ตอนนี้โตแล้วครับ
เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว
น่ารักมากครับ น่ารักมากครับ
เมียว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  เมียวเมียวเมียว
โตแล้วครับตอนนี้ โตแล้วเหมือนกันกับแม่น่ารักมากครับ
เมียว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 
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
เมียวเมียวเมียว
เห็นไหมครับ ดูครับ เหมือนเหมือนกันเป๊ะเลยกับแม่ครับ
เมียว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 
มองมาทางนี้หน่อย
เมียวเมียวเมียว
มองมาทางนี้หน่อย
เมียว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  เมียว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  เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว
นี่ครับเนี่ย น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับตัวเล็กๆนี่น่ารักมากมีแต่คนดู ตัวเล็ก ตัวนี้แม่ ตัวนี้ลูกครับ พาทุกคนมาดูตัวนี้
เมียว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  เมียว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  เมียวเมียวเมียว เมียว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 
คนใครมาใครก็รักนะใครมาก็รักชอบเล่นด้วยนะ ชอบวิ่งตามคนนะ มีคนผ่านมาแล้วชอบวิ่งตาม ชอบวิ่งตามชอบวิ่งตามรถด้วยเห็นรถมาจอดแล้วก็วิ่งรถ
เมียวเมียวเมียว เมียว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 
เห็นไหมครับ
เมียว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 
ชอบวิ่งตามรถเนี่ยชอบอุ้มครับ เหนื่อยมั้ย เหนื่อยไม่ไม่ค่อยสนใจเลยรถ ร้องก็ไม่สนใจนะ แม่แม่ ไม่สนใจเลย ไม่สนใจเลยนะเนี่ย เนี่ย
เมียว เมียวเมียว เมียวเมียว เมียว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  เมียวเมียวเมียว
ตอนแรกไม่รู้แมวแม่ไม่รู้มาจากไหนครับ น้องเขาก็มามาเลี้ยงไว้เอาลูกมาเลี้ยงไว้ แล้วก็ไม่ไปไหนเลย ก็วิ่งอยู่เนี่ยเนี่ย
เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว
เห็นไหม
เมียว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 
เนี่ย จะหาอะไรเหรอ